สวัสดีค่ะทุกคน แม่ใบจะพามาเก็บ ยอดดอกแคนะ ดอกแค จะเอาไปไว้ทำไอ้เนี่ย ทำแกงส้มนะคะ ไปทำแกงส้ม มีแมลงด้วย มีแมลงปนเปื้อนมา <laughs> มีแมลงปนเปื้อนมาด้วยนะ เห็นไหม จะเก็บดอกแคนะคะ ไปไว้ทำแกงส้มนะคะทุกคนนะ แม่ใบจะไว้ทำแกงส้ม แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย จะเอาไว้ลวกนะคะ จะไว้ลวกกิน อันนี้จะเอาไว้ทำแกงส้มนะคะทุกคน เอาไว้ทำแกงส้ม เก็บมาจากหลังบ้านนะคะ เก็บมาจากต้นหลังบ้านนะคะ แกงส้ม เดี๋ยวทำแกงส้มพรุ่งนี้ใส่บาตร เขาขึ้นเยอะมากเลยนะคะทุกคน เยอะมาก แบบดอกแคเนาะ เป็นเยอะเร็ว เป็นเร็ว เป็นเยอะดกด้วยนะคะ นี่ขนาดเพื่อนบ้านมาเก็บไปด้วยนะ มีเพื่อนบ้านมาเก็บไปทุก 2 วันอ่ะ เพื่อนบ้านเขาก็จะมา นี่ส่วนดอก ส่วนยอดแม่ใบจะเอาไว้ลวกนะคะ ยังมีอีกนะคะ ยังมีอีก แม่ใบก็เก็บมาเยอะอยู่นะคะ เก็บมาจากในสวนนะ ส่วนอันเนี้ยแม่ใบจะเอาไว้แกงส้มพรุ่งนี้ โอ้ย คันจมูก <coughs> โอ้ย พามาเก็บดอกแค เก็บดอกแคไว้ทำแกงส้มพรุ่งนี้ใส่บาตรนะคะทุกคน เดี๋ยวเย็นนี้จะไปซื้อพวกแครอทแล้วก็ ไปซื้อแครอทแล้วก็หัวไชเท้าเนาะ แล้วก็มีกะหล่ำมีแล้วนะคะ ใส่กะหล่ำใส่ดอกแค แกงส้มเนาะ ถั่วฝักยาวใส่ไหม โอ้ย น้ำมูกไหลได้เนี่ย ถ้าจามแบบนี้แล้วจะน้ำมูกไหลเลยนะเนี่ย อันนี้จะเอาไว้ลวกนะคะทุกคน แม่ใบจะเอาไว้ลวกกับยอดมัน ส่วนดอกแม่ใบจะไปทำแกงส้มพรุ่งนี้ ทำแกงส้มใส่บาตรแต่เช้า เดี๋ยวสายหน่อยจะไปตลาดนะ ส่วนเนี่ยแม่ใบอ่ะ อันเนี้ยอยากจะเด็ดออกเหมือนกันนะ แต่มันก็ยังอ่อนอยู่นะ เดี๋ยวตำแจ่ว ตำแจ่วนะทุกคน ไม่ออกนะเพราะไม่เวลากินเราอยากม้วนๆทั้งอย่างนี้เลยนะเราก็ไม่อยากจะเอาแก่ๆไว้นะ แล้วก็มีผักอันนี้ด้วยนะ มีผักชูรสนะคะ ทุกคน ผักชูรสนี่ใครเป็นเบาหวานต้มน้ำตอนเช้าๆต้มกินได้นะคะต้มน้ำกินได้นะต้มกับน้ำกินได้นะ มีถั่วฝักยาวเหลืออยู่ฝักหนึ่ง จะเอาไว้ทำแกงส้มนะคะ <laughs> ไปเก็บแล้วก็ไปไอ้นี่ด้วยนะไปตัดต้น แคให้มันเตี้ยลงเนาะเพื่อที่จะ ไม่ให้มันสูงอ่ะเวลาเราเก็บแล้วมันสูงเกินเราเก็บไม่ถึงนะคะทุกคนเนาะเอาตัด พยายามตัดกิ่งมันไว้ให้มันเตี้ยๆเนาะเราจะได้ เก็บได้เนาะ เดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาก็มาเก็บได้ด้วยนะคะตรงนี้จริงๆต้องเอาออกเนาะ มันจะได้ไม่ขมใช่ไหม ถ้าแม่จำไม่ผิดนะ ใช่ไหมคะทุกคนแม่จำผิดไหม อันนี้ยอดผงชูรสนะคะ จะเอามาลวกแม่ใบยังไม่ได้กินข้าว แม่ใบชอบให้มันอ่อนๆนะเวลากินก็ม้วนๆได้เลยอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ม้วนๆม้วนๆไม่ต้องทิ้งอย่างเงี้ย ถ้าก้านมันเยอะไปก็ไม่ไหว นี่จะเอาไปลวก ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเดี๋ยวจะ ลวกผักแล้วก็ตำแจ่วอยู่คนเดียวค่ะอยู่คนเดียวกินคนเดียว หลานก็ไปโรงเรียน มันมีเยอะอยู่นะมีมะเขือด้วยแล้วก็ มีมะเขือด้วยนะมะเขือ เก็บมาจากสวนนะคะ สวนเล็กๆค่ะแต่ว่าก็กินได้ตลอดนะคะไม่หมดนะ ส่วนอันนี้ที่มันเม็ดใหญ่หน่อยก็จะเอาไปทำแกงส้มนะคะ ใช่ไหมเขาให้เอานี้ออกใช่ไหมคะทุกคนนี่ ไม่ใบเข้าใจถูกปะ ส่วนอันนี้เล็กๆเราก็จะเอามาลวกนะคะ ลวกกิน อันนี้เขาให้เอาออกเนาะ ใช่ไหม ไปทำแกงส้มดอกแคกินพรุ่งนี้นะแล้วก็ <laughs> จะทำแกงส้มดอกแค เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนทำจะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูนะ นี่ยังเหลืออยู่นะคะยังเพราะว่าเราตัดกิ่งมาเราก็ยังไม่ได้เก็บอยู่ ทำเยอะหน่อย ดอกแคเราเยอะอยู่นะ เพื่อจะทำความสะอาดข้างในนะ ก็มีมะเขือนะคะทุกคน ไว้ตำน้ำพริกค่ะ เดี๋ยวตำน้ำพริกกินนะ เนี่ยหวานนะคะ มะเขือรุ่นนี้หวานดี หวานมาก ในสวน ผักในสวนที่แม่ใบปลูกไว้นะคะ อันนี้ไว้ทำแกงส้ม ดอกเล็กๆ เราก็จะเอาไว้ลวกของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ <laughs> แม่ใบตัดนะคะ แม่ใบตัดออกมา เพราะว่ามันยอดมันยาวแล้วเราลำบาก เราเก็บลำบากเนาะ แม่ใบก็จะตัด จะพยายามตัดกิ่งมันไว้เรื่อยๆ เนาะ ก็จะเอาแต่ยอดอ่อนๆ มัน เนี่ย เวลาเรากินเราก็ม้วนม้วนม้วนได้เลยนะคะทุกคน เราก็ไม่ต้องเอาแก่เกินไปนะ แต่มันก็เยอะแล้วล่ะ มันก็เยอะแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ยังเสียดายอยู่ เสียดายที่มันยังอ่อนๆ อยู่นะ ก็เก็บไว้ อันนี้ก็ไว้ทำ อันนี้ทำแกงส้ม ก็ยังเสียดายมันอยู่นะ ลวกไว้กินแล้วก็เอาไปให้เพื่อนบ้านกินด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเด็ดให้ดูนะคะทุกคน นี่แล้วก็จะเหลือแค่นี้ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะไปลวก เพราะถ้าเราลวกหมดเนี่ย มันก็จะเป็นใบมันเนาะ แล้วมันใบมันก็จะหลุดอะ หลุดร่วงออกมานะ น้ำมูกก็ไหลใช่ ทุกคน ออกไปเลย ให้มันเหลือแค่ตรงนี้ เวลาเรากินเราก็ม้วนได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาเด็ดอีกรอบหนึ่งนะ อันเนี้ย เนี่ยยิ่งอร่อยเวลากินนะทุกคน มะเขือนี่แม่จะไม่ลวกนะคะ มะเขือแม่กินดิบได้ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะ แล้วเราก็ม้วนเข้าปากได้ ถ้าอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ใบมันจะร่วงอ่ะ เวลาเราลวกเสร็จอ่ะ นะคะทุกคน อันนี้ก็เหลือแต่ใบอ่อนๆ มันนะคะ ใบแก่ก็ไม่เอานะคะ ลวกมาแล้วเราก็กินใบแก่มันไม่ได้หรอก มันก็ทำให้เกะกะเฉยๆ ทำให้ดูไม่น่ากิน ทำให้ดูไม่สวยนะ เวลาเราลวกเสร็จอ่ะ มันจะไม่สวยนะคะทุกคน ไม่น่ากิน เพราะฉะนั้นเราก็เอาแต่ใบอ่อนๆ มันนี่แหละ เนี่ย อย่างเงี้ย น่ากินนะคะทุกคน นี่ โอเค นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะทุกคน นี่น้ำพริกแม่ก็เสร็จแล้ว มีผักลวกก็เสร็จแล้วนะคะ มา เรามาจิ้มข้าวกันเลยดีกว่า ข้าวเหนียวละ ข้าวเหนียวอร่อย มาจิ้ม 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 มาจิ้ม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปเล็กๆ น้อยๆ ของแม่ใบนะคะ
มา
ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ใบแบบนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน เจริญเจริญนะคะ